ผมขี้ตั๋วไว้อยู่ ฮอยพญานาค ผมขี้ตั๋วไว้ ผมขี้ตั๋วไว้ก็มี แต่ว่าหน้ารถผมนั่นน่ะ คันไททันนะ ที่ว่าผมเอิ้นยายจอยมาเบิ่งอะนะ แล้วก็แม่พี่หนิงน่ะ นั่นล่ะ เขาจะไปแล้วมื้อนั้น เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน จักหลอนบ่หลอน กูบ่รู้นะ สูอย่าปากเด้อ สกลนคร กูแสบอยู่ตอนนั้น บ่ เห็นไหม เดี๋ยวไปโยกไปพูดอีก สูอย่าปาก
เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ เข้าใจไหม แล้วลาวมีเครื่องวัดสายอันเป็นช่องเป็นช่องที่กูบอก แล้วเก็บไว้ดีๆ เวลาตั้งค่าช่องนะ เข้าใจไหม อย่ามั่ว สูอย่ามั่วเรื่องนี้ สูอย่ามั่ว ดาวเทียมครับ ดาวเทียมครับ อย่ามั่ว
มื้อนั้นกูขี่รถกายหน้าบ้าน อีไก่ เห็นไหม อีไก่นี่แล่นมานำคลอง คลองคู่คันของอีไก่นี่
เออ นั่นละ นั่นละ เออ
เห็นไหม ตกใจว่าซั่นนะ เห็นไหม กูจะปาก แล้วที่นี่นี่ มันมีเรื่องไหนเรื่องหนึ่งอีกวะ เดี๋ยวกูไล่มันสู่ เรื่องไหนเรื่องหนึ่ง บ่แม่น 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 มันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่กูสิเว้า ลาวบ่ให้เว้าว่าซั่น หัวหน้าสมเกียรติ บ่ใช่วะ หัวหน้านิวัฒน์ดีครอบ เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์สกลนครครับ เมียเราเป็นไทยสกลนครครับ ครับ
เดี๋ยว เอากูมีผึ้งไว้ก่อนเฮ้ย อีผึ้ง อีผึ้งอยู่นั่นนะเฮ้ย อีผึ้งอยู่คูหนองตาลไว้น่ะ หน้าหนองตาลไว้น่ะ เออ หนองตะไคร้หนองตาลไว้น่ะ เออ เอาไว้เลย เฮ็ดซิมใหม่ขึ้นมาให้มันเลยน่ะ ซุมมันน่ะ ของบักศักดิ์น่ะ เออ เดี๋ยวเมียนี่จ่ม เข้าใจไหมเวลา
เฮ็ดงานอยู่พยาบาลสกลนครครับ เข้าใจไหม สู้แล้ว สู้แล้ว